เดี๋ยวให้ไอพีเฮานะคะพาไปลัดรอจอเบิงก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหลวงพระบางนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าสำบายดีหลวงพระบางเนาะซะแหละเนาะ
โดย ค่ะ พระบาง แม่นดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยได้มาเมืองหลวงพระบางนะครับพี่น้องสมุนไพรไทบ้านทีวีของเฮาก็กระจัดกระจายไปทั่วเมืองหลวงพระบางคือกัน
แม่นค่ะ
บ่ว่าสิเป็นตามป่าตามดงหมู่บ้านขึ้นเขาขึ้นภูพี่น้องที่อาศัยอยู่กินสันตัวเกตเพชรปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวโดยทีมงานสาวแหล่มาส่ง
บ่แม่น อ๋อ สบายดีหลวงพระบางเข้ามานี่เนาะนะคะกับสาวมนธิรานะคะลัดเลาะผ้าพี่น้องเลาะเที่ยวทั่วลาวแล้วก็ทั่วประเทศไทยเนาะสะแหล่ใส่อันบ่อนใส่บาทแม่อ้ายเพิ่นใส่บาทบ่ใด
เนี่ยแถวนี้เลยแหละ
โอ้
แถวนี้เป็นแถวเลย
ย่างตามนี้เลย
โอ้เพิ่นย่างหนีเลย
เออ
แม่น
โอ้เท่นะคะนี่
ค่ะ
ตอนนี้เฮากะมาอันนี้เอิ้นว่าตลาดเนี่ยค่ะบ้านตึกล้านบ้านช่องเพิ่นก็ยังเป็นแบบของเก่าอยู่เนาะ
แม่น ค่ะไข่เมืองเชียงคานแม่ว่า
แม่นค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะเฮือนเก่าเก่าแก่อยู่เนี่ยค่ะ
อืม
เห็นว่าประตูหน้าต่าง
โดย
เพิ่นยังบ่ทันได้ซ่อมได้แปลงวัดหยังก็อ้ายโซเฟอร์สุดหล่อของเฮา
นี่หวะ
แม่นโดย
วัดภูสี
วัดภูศรี
วัดภูสีเป็นภูเขาที่อยู่กลางเมือง
พระธาตุ พระธาตุภูสี
ค่ะ
เป็นพระธาตุไม่อ้าย
พระธาตุภูสี
ค่ะ
พระธาตุภูสีนะคะอยู่ขวามือก็สิเป็น
โอ้ ราชวังหลวงพระบาง
แมนพระราชวังเก่าเนาะแม่เนาะ
ไปดีหลวงพระบาง
นะคะเพิ่นปิดแล้วแสดงว่าเพิ่นปิดตั้งแต่4
มันปิด
โมงเนาะค่ะเนาะ3 โมงครึ่งเนาะ
บ่อันจะเปิดตลาดนี่เลยแถวนี้
โอ
โอ้เพิ่น้จะเปิดตลาดเพิ่นก็เลยปิด
มื้ออื่นนี่เพิ่น
จะพาไปอันวัดวิสุนกันเนาะ
โอเคค่ะอ้ายเดี๋ยว
จ้ะ
วัดวิสุน
เฮาพา เดี๋ยวเจ้าพาเฮาไปเด้อเฮาบ่พาเจ้าไป โอ้สองแผ่นดิน ค้าขายรวมถิ่นฝั่งไทยและลาว เมื่อเปิดพรมแดนพบแฟนรูปหล่อหนุ่มลาว ขับเรือหางยาวมาส่งสินค้าประจำ สงสารหนุ่มไทย เขาเป็นคนไกลหุ่นดีผิวดำ น้องก็ชอบเขาเพราะเป็นคนมีศีลธรรม หน้าตาคมคำรักกันเหมือนดังจะกลืน เป็นมรดกโลกเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เรานะคะที่เราบ่เคยเห็นนะคะ เราก็รู้สึกนะคะ
แม่น
ประทับใจนะคะกับผู้มาเยือนเนาะอันนี้ก็จะคล้ายๆเกาะนะคะแม่นบ่อายเนาะ
ประทับใจ แม่น
แม่นแล้ว
เหมือนเป็นเกาะ
อืม
เกาะแบบเกาะที่อุดมสมบูรณ์เกาะที่แบบเพชรสร้างเกาะที่แบบว่าเกาะเงินเกาะคำพี่น้องนะคะ
โดย อืม
มองนี่สถานที่คนทั่วโลกมาบนนี่พี่น้องเนาะนะคะ
ค่ะ แม่น
สังเกตได้ว่านะคะเหมือนแบบ ความอุดมสมบูรณ์ของเงินของค่ำเงินค่ำแขนอยู่นี่ได้หนีเตาแหล่เนาะ
แม่นแม่น
โอ้นะคะ
อืม
นี่ก็คือเป็น แม่น้ำล้อมรอบเนาะไอ้เนาะ
จ้ะ
เป็นล้อมรอบเนาะ
ล้อมรอบแม่น้ำค้านแม่น้ำโขง
แม่น้ำคานกับแม่น้ำโขงบรรจบกันนะ
ค่ะ บรรจบกัน
ริมฝั่งก็จะบ่อึดเนื้ออย่างเนื้อกินพี่น้องเตรียมเงินมาอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้กับสมุนไพรเกตเพชรพาพี่น้องเฮามาเที่ยวเนาะพระธาตุหลวงกับเหมือนวัดพระแก้วบ้านม่นเนาะเยแหล่เนาะคล้ายๆกันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ให้
ค่ะ ตลวด แม่น แม่น
แขกบ้านแขกเมือง พี่น้องต่างประเทศมาเนาะ
มา
นะคะโอ้สองแผ่นดิน นี่ก็เป็นนะคะ
ค่ะ
ริมของนะคะแม่น้ำโขงและแม่น้ำคานมาจบกันพี่น้องนะคะ
แม่น
สวยงามมากๆนะคะแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลายคือบ้านมนธิราคือกันเนาะ
ค่ะ แม่น
นะคะสะอาดสะอ้านนะคะตรงนี้เนาะจากก็มีร้านข้าวร้านน้ำหากินข้าวกินน้ำอยู่บนนี้ได้นะพี่น้องเนาะอันนี้แม่น้ำคานนะคะ
แม่น แม่น้ำคาน
อันนี้แม่ฟังนี่เป็นแม่น้ำคาน
โดย
ฟังนี่เป็นแม่น้ำโขง
สายมือน้ำโขง
ริมฟังแม่น้ำคานแม่น้ำโขงบรรจบกัน พี่น้องนะคะตรงนี้นะคะกับเพิ่นก็สิมีอาหารการกินหลายแห้งไม่เพียนเนาะ
แม่น โดยนะคะโดยเฉพาะเวลาพี่น้องที่มานั่งอยู่ตรงนี้ได้บรรยากาศร่มรื่น อารมณ์แจ่มใสสบายๆมื้อนี้สิสั่งปลาปิ้งกิน
<laughs> อยู่บ่อนนี้เพิ่นบ่ได้อึดได้อยากแม่
ว้ายแม่นเด้
นะคะของขายนะคะบ่ว่าสิเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ souvenir เยอะแยะมากมายเลยพาพี่พาน้องเข้าไปเที่ยวหลวงพระบางกันนะคะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบเนาะนะคะ
โดย โดย โดย
โดย
ไปเบิ่งมาแล้วนะคะบรรยากาศตอนกลางเว้น
แม่น
นะคะแล้วเราจะไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกัน
กลางคืนแม่น
ตอนกลางคืน
นะคะว่าสิม่วนปานใดนะคะ
เจ้า
แม่น
เอาช่วงนี้นะคะไปพักนะคะเดี๋ยวเราขอกินข้าวเติมพลังเติมแห้งเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อค่ะ
แม่น ค่ะตามมาค่ะพี่น้อง
บ่อยๆมีเพี้ยน เดี๋ยวเบิ่ง มาเป็นตาหักแท้
สบายดี โอ้ยใส่หมวก
มันสิคือบ่ล่ะแม่
บ่คือโอ้ยผมคือบ่มีเนาะลูก <laughs> ดอกอะไรที่บ้านอยู่ในลุง <laughs>